หลากหลายคำถามหลากหลายข้อสงสัยจะหมดไปเมื่อคุณได้ฟังคลิปนี้ สวัสดีค่ะวรุณยุภาค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับบัญชีเวชภัณฑ์ประเภทหนึ่ง สอง และสาม ทุกท่านทราบหรือไม่คะว่ามีบัญชีประเภทไหนที่เราเบิกเคลมได้ บัญชีไหนเบิกเคลมไม่ได้ วันนี้ค่ะจะทำให้ทุกท่านคลายข้อข้องใจไปเลย ถ้าได้ฟังคลิปนี้ และก่อนจะไปเปิดเผยข้อมูลนะคะ ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับประกันสุขภาพ อี พี ที่หนึ่ง จะเปิดเผยข้อมูลบัญชีเวชภัณฑ์ที่หนึ่ง คือวัสดุสิ้นเปลืองทางการแพทย์มีอะไรบ้าง เช่น ใบมีด เข็มฉีดยา ไซลิง วัสดุปิดปากแผล สำลี และถุงมือ เป็นต้นค่ะ ปลดล็อกกันไปเลยใช่ไหมคะ กับบัญชีเวชภัณฑ์ประเภทที่หนึ่ง ทีนี้เราก็ทราบกันแล้วว่ามีอะไรเคลมได้ อะไรเคลมไม่ได้ คลายข้อข้องใจกันไปเลย และหากคุณผู้ฟังมีข้อมูลที่จะสอบถามใดๆ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามหรือ add เพิ่มเพื่อนใน ไลน์ ได้นะคะ และก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับประกันสุขภาพด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้และไปเจอกันอีกทีใน อี พี ที่สอง กับบัญชีเวชภัณฑ์ที่สอง สวัสดีค่ะ